สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบระบบกันสั่นของ vdo นะครับ ระหว่าง Xperia X นะครับ กับ Samsung Galaxy S เจ็ด นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้มีการโฆษณาว่ากันสั่นได้ดีนะครับ เราจะมาเทียบกันดูว่าอันไหนที่มันดูนิ่งกว่ากันนะครับ การทดสอบนะครับก็จะเดินไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการทดสอบนะครับ เราใส่มือถือ สอง ตัวนี้นะครับ บนขาตั้งเดียวกันนะครับ จากที่ดูในจอตรงนี้นะครับ เหมือนว่าของ Sony จะนิ่งกว่านะครับ แต่ว่าต้องรอดูในคอมอีกทีนึงนะครับ เทียบกันดูว่าอันไหนที่มันจะนิ่งกว่าจริงๆนะครับ